ย้ำนะครับว่าเราอยู่ในอันดับ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลก วันนี้ส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อตัวเลขที่ผ่านมาในเดือนพฤษภาคมเป็นตัวเลขที่ต่ำสิบนะครับติดต่อกันมาหลายวันนะครับมีเพื่อนสมาชิกพูดถึงอาสาสมัครสาธารณสุขพื้นฐานหรือว่าเราเรียกว่าพวกเขาว่าอสม จากเดิม ที่คนในสังคมไม่มีใครรู้จักอสมวันนี้เขาทำงานปิดทองหลังพระ นะครับจนทองล้นมาหน้าพระ ดับเบิลยู เอช โอ ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าผู้ที่มีความเสียสละและทำให้เมืองไทยป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อ โควิด สิบเก้า ได้สำเร็จนั่นคือพี่น้องอสม การให้ความสำคัญของรัฐบาลนี้แน่นอนที่สุดครับวันนี้กระทรวงสาธารณสุขของเราอสมที่ปฏิบัติหน้าที่ในขณะปฏิบัติหน้าที่ถ้าเขาต้องเสียชีวิตเขามีกองทุนที่มีเอกชนที่ใจบุญมาบริจาคนะครับสอง เขาจะได้รับเงินจากสปสช นะครับถ้าเขาปฏิบัติหน้าที่แล้วเสียชีวิตตัวเลขไม่ต่ำกว่า สี่แสน บาทนะครับกระทรวงสาธารณสุข ได้เริ่มต้น ก่อนที่จะมีโควิดด้วยซ้ำนะครับว่าเราจัดตั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ให้กับพี่น้องอสมเองทั่วประเทศที่มีจำนวน หนึ่งล้านสี่หมื่น คนถ้าเขาเสียชีวิตวันนี้เขาจะได้เงินจากการที่มีสมาชิกสมัครเข้าร่วมโครงการและประมาณ หกแสน คนเป็นเงิน สามแสน บาทเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนสมาชิกเป็นห่วงแน่นอนที่สุดนะครับเราให้ความสำคัญ